สวัสดีครับ พบกับผมนะครับมิสเตอร์มัวมานะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมมัวมานะครับมัวมานะครับ วันนี้จะมาเล่นนะฮะตัวหนึ่งนะครับก็คือ Hayate นะครับเพราะว่าเป็น carry ตัวหนึ่งนะครับที่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเจอเขาได้เยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเล่นธรรมดานะครับหรือเป็นการลง rank นะครับมัวมาเองก็ไม่ได้สาย carry อะไรจ๋าขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นก็จะมาลองเล่นให้ดู <laughs> นะครับก็ตัวของ Hayate นะครับเป็นตัวหนึ่งนะครับที่มี skill ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวเรื่องของการโจมตีของเขาอะนะครับ passive การโจมตีนะครับจะเป็นการโจมตีปกตินะครับที่ถ้าเกิดโจมตีไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีการชิ่งใส่ฝ่ายศัตรูนะครับโดยที่ถ้าเกิดว่าเราโจมตีนะครับบรรดาหกครั้งนะครับใส่ศัตรูนะครับค่าพลังก็จะฟื้นฟูมา สี่สิบหน่วยนะครับซึ่งมันมีความสำคัญมากๆนะครับแล้วก็ท่าที่หนึ่งนะครับก็คือชูริเคนนะฮะก็คือเป็นการปล่อยดาวกระจายไปข้างหน้านะครับก็จะถ้าเรามีความเร็วในการโจมตีเพิ่มมากขึ้นมันก็จะปล่อยได้เยอะขึ้นนั่นเองครับโดยที่การโจมตีของ Hayate จะเร็วขึ้นด้วยนะครับอันที่สองนะครับคือ Shadow Step นะฮะก็คือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือหายตัวไปนะครับณตรงจุดนี้ก็จะมี passive ติดตัวด้วยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งเข้าไปนะครับแล้วมีสัญลักษณ์วงล้อมขึ้นมาเนี่ยแล้วเราโจมตีในช่วงของวงล้อมนั้นนะครับเราจะได้ค่าโจมตีเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันนะครับตัวของ Hayate นะครับก็จะมี ulti นะครับนั่นก็คือตัวดาวกระจายมีดรอบตัวนะครับเป็นการพุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ปามีดรอบตัวนะครับก็เป็นท่าหนึ่งของ Hayate นะครับที่รุนแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็โดนเป็นคล้ายๆแบบ เอ โอ อี นะครับคือโดนทุกตัวที่อยู่ในวงล้อมนะครับ หลักๆถือว่า skill ของ Hayate ไม่มีความซับซ้อนอะไรมากนะครับเป็นตัว carry ตัวหนึ่งที่น่าสนใจส่วนของนะครับออกมาเป็นหลักๆเลยเนี่ยคือเน้นรองเท้าโจมตีไวนะครับแล้วก็ตัวทารอนนะครับอันนี้คือคุ้มนะฮะแล้วก็ตัวต่อมาคือคริใหญ่นะครับแล้วก็ตัวของคริเซนตินะครับสลับกับตัวของขวานได้นะครับก็คือถ้าเราเอา damage นะครับคิดว่าเราพิ้วเราไม่ตายง่ายก็ขึ้นเป็นคริไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการความถึกขึ้นมานิดนึงก็เอาเป็นขวาน slow เองก็ได้นะครับในขณะเดียวกันก็มีเกาะเกิดเป็นอันสุดท้ายนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเคียวเอา ทีนี้ในส่วนของตัว rune นะครับของ Hayate เนี่ยมี rune เฉพาะอยู่นะครับก็คือตัวของ Awake นะครับก็คือเราต้องการ critical กับความเร็วโจมตีนะครับแล้วก็เราใส่มาเป็นสปิริตสิบก้อนนะครับแล้วก็ Dragon Claw สิบก้อนนะครับก็จะเป็นหลักๆเนี่ยประมาณนี้นะครับ เอ่อหลายๆคนก็สามารถใส่หลายๆแบบเนี่ยผสม rate ก็ได้นะครับต่อมาครับก็จะเป็นตัวของพลังแฝงนะครับจะจัดเป็นสายของเวด้านะครับก็คือมี fairy ออกมาโจมตีด้วยนะครับทำให้เป็นการสร้าง damage ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับในความคิดของโมมาร์กเนี่ยคือพลังแฝงนี้น่าสนใจที่สุดเลยทีนี้ในส่วนของตัวเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมดีกว่านะครับเอาละครับไปลุยกันเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นเกมธรรมดานะครับในการเล่นปกตินะครับถ้าเกิดว่าเราลง rank เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยโมมาร์กเนี่ยไม่ใช่สาย carry นะครับก็ออกไปปุ๊บก็จะเป็นตัวถ่วงกับเขาได้ง่ายนะเพราะงั้นก็จะขอลงเป็นธรรมดาแล้วกันนะครับไม่ค่อยได้จับ carry สักเท่าไหร่ทีนี้อีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะบอกไว้ก็คือเวลาเราลงธรรมดาเราจะเจออะไรที่มันแบบไม่เคยเจอใน rank ด้วยนะครับอย่างเช่นเอ่อสมมติสมมตินะฮะซาต้าโดนแบนตลอดเนี่ยเราจะได้เจอเอ่อทอนโดนแบนเนี่ยเราจะได้เจอนะครับคือเราจะมีโอกาสได้เจออะไรหลายๆอย่างนะครับไปดูกันเลยอ้าวฝั่งตรงข้ามเป็น Hayate เหมือนกันนะครับ สำหรับเราเนี่ยก็คือว่าเป็นถือเป็นตัวหนึ่งนะครับที่จังหวะในการเข้าต้องดูชั้นเชิงกันนิดนึงเพราะว่าตัว Hayate เนี่ยเวลาเรากระโดด ulti เข้าใส่วง fight นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยมันก็จะต้องมีในเรื่องของตัวเลือดขึ้นมานิดนึงครับเพราะมันก็ยังมีโอกาสโดน damage โดน stun โดนอะไรได้นะครับ หลักการของ carry ชั้นดีนะครับคือแท้งเราไปไหนนะครับ roam เราไปไหนเราก็จะไปด้วยนะครับนั่นคือหลักของแท้งที่ดีเอ้ยเอ่อ carry ที่ดีนะครับจังหวะนี้เราต้องเอาแล้วนะครับ <laughs> นี่ได้แล้วครับโอเครีบเลยครับถ้าได้ตรงจุดนี้ด้วยเนี่ยจะเป็นการตัดป่าซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้วันเดอร์เราขึ้นไปเคลียร์บนละเราต้องรีบเอาก่อนเฮ้ยมันมาแล้ว ทันนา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 โอเคเรียบร้อยทันครับไปครับถอยเลยนะครับ อยากได้คืบเอาสองนะครับถ้าเราไปเอา buff แดงในจังหวะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาจะขึ้นมาทันแล้วก็โดนรวมไฟแล้วเราก็แพ้นะครับถ้าเราไปเอา buff buff แดงของเขานะครับเพราะว่าเราจะอยู่ในจุดที่ลึกเกินไปนะครับนี่โอมาจริงๆแล้วต้องบอกว่า Hayate ก็เกลียดโอมานะครับเพราะว่ามันมีจังหวะคือกระโดดเข้ามาแล้วก็ stun นะฮะทำให้เราเนี่ยต้องหยุดชะงักถ้าเกิดเราใช้ ulti อยู่เราจะหยุดทันทีนะครับ เอาละครับเราต้องถอยนิดหนึ่งเนี่ยได้เจออะไรแปลกๆเยอะแยะเลยสำหรับตัว Hayate นะครับที่เราเอามาในตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถสู้กับอาเลนได้ดีนะครับเพราะว่ามันเจาะเกราะได้ดีโอ้โหฝั่งเราโดนก่อนแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามมันเป็น Hayate เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างมีแต่ว่าความยากของเราอีกระดับหนึ่งที่เราจะเจอก็คือซาต้าครับคือมันบินมาโดนเราได้แน่ๆถ้าเราไม่รีบออกจากรัศมีของมันในการบินเข้ามาเนี่ยเรามีโอกาสที่จะตายค่อนข้างสูงมากนะครับเขาเรียกว่าหมอไม่เก็บศพให้นะครับประมาณนั้น ถ้าลง rank ปกตินะครับแทบจะเรียกว่าไม่ได้เคยเห็นซาต้าเลยนะครับเพราะว่ามันโดนแบนทุกเกมจริงๆนะสำหรับคอนต้นเอาละครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับไปช่วย Wonder Woman ของเรานะครับ เออเดี๋ยวดูของนิดนึงนะครับโอเคเราออกเป็นฟีเนทารอนนะครับบางคนอาจจะออกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับแต่ที่แน่ๆคือต้องอิงในเรื่องของความเร็วโจมตีไว้ก่อนนะครับหรือจะออกเป็น cri ใหญ่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าออกอย่างนั้นปุ๊บก็ damage จะไม่ค่อยมีนะครับก็ต้องดูนิดนึงครับว่าเราอยากได้อะไรนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เกลียดโอมานะครับจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าโอมามันแอบมันเล่นดีมันพุ่งมามัน stun จังหวะที่เรา ulti สวนเข้าไปนี่เรา เราช็อกเลยนะครับเราจะหยุดทันทีเนี่ยเราจะเสี่ยงเอาละครับเดี๋ยวเราจะพยายาม save เท่าที่ save อ้าวเวรกรรมรู้สึกข้างล่างจะเป็นเฟอร์เรนปะทะเฟอร์เรนนะครับเพื่อค้นหาเฟอร์เรนตัวจริงนะครับอีกตัวหนึ่งมันต้องเป็นตัวปลอมแน่นอนสำหรับโมมาร์กเองเลนบนเองก็เป็น Hayate ตัวจริงกับ Hayate ตัวปลอมนะครับดูกันโอ้ยข้างล่างแม่งเทพเฟอร์เรนนี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเสียเปรียบที่เลนล่างนะครับอันนี้คือเราจะยิ่งลำบากหนักกว่าเดิมนะครับถ้าเราเสียเปรียบเลนบนอีกอันนี้คือหนักเห็นไหมครับมันเข้ามา stun แล้วโอ้โหเรียบร้อยโดนแล้วครับโดนโอมา stun ทีหนึ่งปุ๊บยกเรียบร้อยปุ๊บตามด้วยซาต้าบินเข้ามาต่อนะครับอย่างรวดเร็วพระเจ้า combo นรก ไม่เป็นไรครับเราพอไหวอยู่นะ ดูจากตรงนี้แล้วจะพยายามไม่ละสายตานะครับข้างบนแม่งสามตลอดเลย อ่าโอเคลีเดียนห้าของเราเนี่ย จะมาก็กลัวนะครับ กลัวไม่มีใครไปรับ เวลาจะเดินตัดผ่านน้ำทีเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ เพราะว่าโรมไม่ได้อยู่ด้วย ไม่เป็นไรครับ เราต้องเป็นที่พึ่งของทีมได้นะฮะ เออแม่งติดใจไว้อยู่บนมากด เอ ที เอ็ม กับกูเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเลนกูอยู่ได้ ไอโอมาที่แอบอยู่ในนี้ครับแวบๆนั่น โอเคครับ เราลงหลังนิดนึงครับ เพราะว่าถ้าเราโดนซาต้าพุ่งเข้ามาเนี่ย อย่างน้อยซาต้าเนี่ยต้องมาอยู่หลังป้อมเราแล้วมีโอกาสตายนี่นะนี่ขอทีนึง <coughs> โดนโดนโดนไหมโดนไหมโดนนะโดนนะเรียบร้อยได้สองค่อยคุ้มหน่อย แลกกับจิ้งจอกของเราไปลิเลียน่าไปก็แล้วกันอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครครับอ๋อมี Hayate อยู่ตรงนี้เฮ้ยวันเดอร์วูแมนกูจะเอาให้ได้อะจะเอาจะเอาได้ไหมไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องไปตามเขานะครับ Hayate เนี่ยถือว่าไวอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นโอกาสตามแล้วเออเราจะตายเนี่ยสูงมากนะครับเพราะว่าเราไปตามเขาปุ๊บเนี่ยเขากดตัวของ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นนินจาดาวกระจายเนี่ยใส่เราปุ๊บเนี่ยจังหวะนั้นเลือดเราลดเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดมันสวนเกือบแบบฉุกคิดได้ไอ้เหี้ยเลือดน้อยกว่านี่ไอ้หมุนกลับมาปุ๊บกด ulti เราตายหาพอดีนะครับไม่ได้เลยเพราะงั้นเวลาเล่น Hayate เนี่ยอย่าไปตามซีซัวนะครับเดี๋ยวตายอันนั้นเรียบร้อยครับเก็บฟรีนะอันเลนโอเคครับนาคอสกูสวิสวัสเหลือเกิน จังหวะนี้ตอดได้ต้องตอดครับต้องตอดตอดหน่อยครับมีโอกาสตอดนี่นะ ulti หน่อยนี่โอ้โหเห็นไหมครับโดนพอมันกด ulti หยุดหมุนเสร็จปุ๊บนะครับมันตามด้วยการกด skill นะครับยกเราขึ้นตีเราหนึ่งทีแล้วก็ stun เนี่ยคือเหตุผลนะครับว่าตัวของ Hayate เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบไร้เทียมทานเสมอไปนะครับแต่บางคนเล่นอาจจะเก่งไปเลยก็ได้นะ ถ้าเราเอาตัว Purify มานะครับก็คือตัวล้างสถานะครับมันก็จะช่วย Hayate ได้เหมือนกันนะครับเวลากด ulti เข้าไปก็จะไม่โดนโอมาสวนนะครับเพราะงั้นบางคนก็จะเอาอันนั้นมาแต่ว่าของมัวมาเนี่ยชอบเป็นตัวของ flicker มากกว่านะครับอันนั้นคือชอบมากกว่าก็เลยเออเสียดายไม่ได้เอาตัว Purify มาโอเคเดี๋ยวช่วยนาคอสฟาร์มนิดนึงครับ ไปครับ นาคอสกูเกิดเร็วๆ <laughs> อืมด้านหน้านะครับโอมาของเราเอ้ยโอ้โหอะไรมันเนี่ยเฟอร์เรนติโน่นี่มันกดล่างดีเหลือเกินนะครับแสดงว่าตัวของเฟอร์เรนติโน่ฝั่งนู้นเนี่ยคือเป็นเทพมหาเทพนะฮะ แปลกนะครับถ้าเราเจอเก่งนี่คือเก่งไปเลยนะครับสำหรับตัวของเฟอร์เรนติโน่อ่าแล้วครับตอนนี้ได้เป็นตัวของฟิเนียทารอนแล้วนะฮะ เราจะขอกดกลับบ้างครับเดี๋ยวอยู่ไหนแล้ววะอีโอมา ถ้าลง rank นะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นโอมาสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คนเขาเล่นจังหวะดีๆครับแอบสักนิดนะครับกระโดดออกมาครับตีทุบสักทีนึงนะครับทำ damage แล้วก็ถอยไปนะครับนั่นคือเราจะรำคาญแล้วเราก็จะกลัวป่านะครับอารมณ์คล้ายๆกับตัวลิกเตอร์แต่ว่าสำหรับโมมาร์โมมาร์ว่าลิกเตอร์เนี่ยน่าจะโหดกว่านะแต่โอมาเนี่ยน่ารำคาญนะครับโอเคเพราะงั้นจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะรักษาระยะห่างซาต้านะครับก็บางตัวเนี่ยเราเราต้องบอกว่าเราก็แพ้ได้นะครับอย่างเช่นซาต้ากับเราอย่างเงี้ย เอ่อถ้าซาต้าวิ่งเอ่อวิ่งมานะครับแล้วก็กด ulti นะครับเรามีโอกาสตายไปขณะอยู่วงไฟได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยมันมาแล้วต้องดีดตัวออกห่างนะครับเพื่อให้มันไปเล็งตัวอื่นพอมันลงเสร็จปุ๊บมันฆ่าใครไม่ตายคราวนี้มันต้องตายนะครับ นะครับเพราะงั้นวิธีแก้ของตัวซาต้าเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าหลายๆคนเวลาลง rank เนี่ยจะแบนเยอะมากกว่านะครับ โอเคครับไม่เป็นไรอ๋อนี่มาอืมไม่ได้ไม่ได้เราเราระยะไม่ได้นะครับต้องเช็คพลังงานของอ่าของตัว Hayate ตลอดนะครับเพราะว่าพลังงานมันมีความสำคัญมากๆครับต่อการใช้ท่าทั้งหมดที่มีอยู่นะครับไม่งั้นคือเราจะใช้ท่าไม่ได้นะครับถ้าเกิดพลังงานหมดนะครับโอเคครับโอ้เฟอร์เรนิโนโดนด้านล่างหนักเลยว่ะเทพเฟอร์เรนแน่ๆเลยนะครับตรงนั้นนะครับ ชัวร์แล้วเสียป้อมล่างจนได้ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีของพระเอกในอนิเมะนะครับก็คือลุมแม่งเลยนะครับเพื่อความไม่น่าด้านไปครับกดยุทธภพอ้ายนี่ลุมสามลุมหนึ่งโคตรพระเอก เรียบร้อยครับตายหากันเรียบร้อยตายไปสองตัว <laughs> นะครับมหาเทพเฟอร์เรนลำสองทีตายหาไปสองตัว <laughs> โอ้นี่มันของจริงนี่หว่านะครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นวิธีแก้เฟอร์เรนนะครับเดี๋ยวเราจะรักษาระยะห่างนะครับแล้วต่อนไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปเข้าบ้าบินแล้วเมื่อกี้คิดว่าลุมแล้วจะชนะที่ไหนได้ แม่งเป็นตัวจริงจริงๆนะครับทำให้เรามีโอกาสเสียป้อมบนไปแล้วนะครับเอาละครับตรงนี้นะครับรู้สึกจะถูกกดที่ป้อมกลางด้วยนะครับเสียไปเลยแล้วป้อมกลางครับป้อมบนยังไม่เสีย ไอโอมากับซาต้านะครับมันทำให้ทีมเรานะครับเล่นยากนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะไอซาต้า แต่ไม่เป็นไรครับเราพอสู้ไหวอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเล่นโอ้โหมหาเทพเฟอร์เรนมันมา โอ้ยมาอีก <laughs> ปามันมาโอ้ยอย่าไปใกล้กูเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละคือวันเดอร์แมนมันยังพอมีมีทางรอดได้นะครับจากที่เอ่อดาวเอ่อตัวเลือดมันเยอะนะครับ <coughs> นี่นะนี่นะนี่นะหลบป้อมกูก็มีโอกาสชนะเว้ยเข้ามั่วๆแบบนี้ อ่านะครับจริงแล้วคือจังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าตัวของ ulti อาเลนมันโดนเราเนี่ยเราก็มีโอกาสตายนะโชคดีไปโดนวันเดอร์นะครับวันเดอร์มันยังมี ความหนาของตัวเลือดอะไรเยอะอยู่นะครับแล้วก็มี โอกาสรอดมากกว่าเรานะทำให้เรามีโอกาสฆ่านะเก็บทั้งโอมาได้เก็บทั้งอะไรได้เออค่อยชั่วหน่อยนะครับ นะครับตอนนี้รีบแย่งเลยแย่งฟาร์ม Hayate เป็นตัวที่ต้องใช้ของนะครับไม่งั้นคือมันจะไม่มีความแรงเลยเพราะช่วงต้นเกมเนี่ย แทบเรียกว่าเล่นยากอยู่เหมือนกันครับสำหรับตัวของ Hayate โอเคครับแต่ถ้าเกิดมี damage แล้วอย่างเงี้ยได้อยู่โอ้โหมหาเทพเฟอร์เรนมันจะเอาไหมถอยเลยครับถอยเลยครับอยู่ในรัศมีไม่ได้ คือมหาเทพเฟอร์เรนคือโอ้ยมาอีกตัวนึงเอาละอาเลนเนี่ยนะโอ้โหถอยก่อนเลยถอยก่อนเลย จังหวะนี้อืมตายไปคือไม่คุ้มเลยนะครับ มหาเทพเฟอร์เรนเก็บไปหกหนึ่งพระเจ้า คือเป็นตัวหนึ่งที่โมมาร์กไม่คิดจะเล่นเลยแล้วเล่นไม่เป็นด้วยนะครับเฟอร์เรนิโน เกมอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับสำหรับรูปการนะครับเพราะว่าอ่าถ้าพูดตามตรงแล้วเนี่ยครับเอ่อ เวลาที่เจอลักษณะแบบเนี้ยครับ แล้วตัวเราเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบนิดๆอย่างเงี้ยฮะ ค่อยๆครับค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับไม่ต้องซีเรียสเลย ฝั่งเรามันมีทั้งตัวต้นเกมกับ late game นะครับแต่ว่า carry อย่างเราเนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage ให้กับทีมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บค่อยๆใจเย็นๆนะครับอย่าตายเยอะก็พอครับแต่ดูท่าทางแล้วน่าจะหลีกเลี่ยงการตายไม่ได้ครับซาต้าก็มาอย่างเงี้ย โอเคครับต้องสังเกตดู map เล็กตลอดเวลานะครับอิซาตาอ๋อเยี่ยมนาคอสผมแผงฤทธิ์แล้วเดี๋ยวครับขึ้นไปเอาเลยครับเดี๋ยวอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย buff แดงปล่อยให้อยู่นี้นานไม่ได้ครับนาคอสก็ตายไปแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะแย่ง buff แดงอุ้ยผมน่าจะแย่งไม่ได้แน่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวรอดก่อนต้องเอาชีวิตรอดก่อน โอ้โห offlane เราก็แพ้ ในขณะเดียวกันเนี่ยคือ เอ่อเลนกลางอ่ะเราก็แพ้นะครับนี่คือเรามีโอกาสแพ้ทั้งสองเลนเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเลน carry เรายังก็แพ้เหมือนกันนะแต่เรายังพอรักษาตัวรอดได้นะครับ เขาเรียกว่าแก้แค้นสิบปียังไม่สายเดี๋ยวก่อนออกเป็นคริสเซนตินะครับตอนนี้เราได้คริสเซนติมาแล้วนะครับอยากได้ damage ปะทะนะครับเพราะว่าเรามีวันเดอร์ยันไว้นะครับเดี๋ยวเราออกเป็น เลือดต่อนะครับก็คือเป็นขวาน slow นะครับทำให้ตีปกติปุ๊บก็จะมีการ slow เกิดขึ้นนะครับ กดป้อมไม่ได้เลยอ่ะ เอาละครับมาแล้วได้จังหวะดีๆ เราต้องกดให้ได้นะครับป้อมป้อมเราต้องเอาบ้างแล้วนะครับ เพราะเราได้ป้อมบนแล้วแต่ฝั่งอื่นของเราเนี่ยยังไม่มีใครได้ป้อมอะไรอื่นเลยโอ๊ยมาแล้วอะไร ได้เลยเจาะให้นี่นะเจาะให้เรียบร้อยนะครับได้ไปหนึ่งซาตาลงลงมาครับดู map เล็กไว้ด้วยนะครับโอ้มาอีกโอ้ยสามตัวถอยก่อนเลย พลังงานครับดูพลังงานด้วยนะครับเวลาเล่น Hayate นะครับสำหรับใครที่เอ่อไม่ค่อยได้เล่นนะครับ จะค่อนข้างไม่คุ้นกับการที่ต้อง save พลังงาน Hayate นะครับเวลาจะใช้ ulti หรือเวลาเข้าวง fight นี่สวนแม่งเลยนี่ตายซะเถอะซาตา นะครับบังอาจนักอ่าแล้วกูก็ไม่ได้ kill สักอันหนึ่ง เยี่ยม อะไรอ่ะสำนักงานปรับความปลอดภัยปรับระดับค่าไอ้สองเท่าวะอ่านไม่ทันโอเคครับช่างมัน ชอบเหลือเกินนะไอ้มี messenger อะไรบ้าบออะไรพวกนี้เด้งมาไม่รู้แม่งปิดยังไงนะครับเวลาเล่นเล่นอยู่ปุ๊บเนี่ยกูจะตายเอาเนี่ยแหละอันนี้นี่นะนี่นะนี่นะดีนะมันไม่เด้งเอาตอนที่กำลัง fight อยู่แล้วมองมันข้างบนเนี่ยเพราะถ้าเกิดมันมองข้างบนนะครับแล้วถ้าเกิดมีไอ้ message บ้าๆเมื่อกี้เด้งมานะครับเรียบร้อยนะครับคือเราจะมองไม่เห็นฝั่งตรงข้ามนะครับโอเคครับได้ขวาน slow มาแล้วนะครับโอกาสเป็นของเราครับป้อมนี้ขอก่อนเลยครับดันได้ต้องรีบดันนะครับเกมชนะกันที่ป้อมนะครับโอเคครับตอนนี้เราจะไปเอาเลนกลางบ้างนะครับเพราะว่า ฝั่งเรากำลังสู้อยู่กับอัลเลนนะครับน่าจะสามารถเก็บอัลเลนได้ได้ไหมได้ไหมได้เก็บอัลเลนเรียบร้อยครับผมไปต่อครับรีบเอาป้อมเลยครับเพราะฝั่งข้ามตายไปสามตัวแล้วโอ้ยแค่ซาต้าตัวเดียวกลัวไหมกลัวเอ้ยเอาแลกป้อมแม่งเลยนะครับคือมันเล็งแต่กูนี่หว่าลิเลียน่าก็อยู่แม่งไม่เอา อย่างเงี้ยครับถ้ามันเดี่ยวๆอย่างเงี้ยครับมันเล็งเราง่ายมากครับสำหรับซาต้าครับเพราะงั้นถ้าเกิดเราเราจะสู้กับซาต้าเนี่ยถ้าเราอยู่เป็นกลุ่มเงี้ยแล้วมันจะบินเข้ามานะครับแยกย้ายไปคนละทางแค่นี้มันก็ไปไหนไม่ถูกแล้วโอ้โหแล้วของมันก็นำแล้วด้วย ในการเล่นตัว Hayate นะครับ Hayate เนี่ยพลิ้วก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยความพลิ้วของเขานะครับในช่วงต้นเกมก็ยังบางอยู่นะครับเพราะงั้นอาจจะต้องมีคนมาช่วยเดินบ้างนะครับหรือว่าดูเขานิดนึงบ้างเงี้ยครับแต่ไม่ต้องมาเฝ้าก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเองก็เอาตัวรอดได้อยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ Hayate เนี่ยเป็น ตัวที่มีของนำแล้วนะครับหรือว่ามีเราอาจจะเอาไปฟาร์มนะครับจะเป็นตัวที่กดดันฝั่งตรงข้ามได้ง่ายมากๆนะครับอย่างจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเวลาเราเจอทั้งอาเลนในการล็อกขานะครับอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่รอดแน่ๆแล้วแต่ถ้าเกิดเจออาเลนอย่างล็อกขานะครับเราเก็บตัวของ flicker ไว้นะครับกดกดลงมาเสร็จปุ๊บเราโยกหนีเลยก็มีโอกาสที่จะเอ่อรอดตายได้นะครับโดยปกตินะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นลง rank เนี่ยเราจะมีการเลือกตัวแก้ทางถูกไหมฮะแต่ว่าบางครั้งอะครับเราเองอะในฐานะที่เราเองก็ไม่ใช่ main carry เนาะนะครับถ้าเราไปเลือก carry ทิ้งไว้ก่อนปุ๊บเนี่ยแล้วเราไม่ชำนาญจริงไม่คล่องจริงในการดูแลเนี่ยแล้วฝั่งข้ามเลือกตัวแก้ทางเก่งนะครับหรือว่าสามารถเป็นงานในการแก้ทางกับเราเนี่ยเราก็เล่นลำบากเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาลง rank เนี่ยจะเลือกตามใจไม่ได้ถ้าเกิดเราเป็นโซโล่ฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่เป็นทีมเงี้ยโอเคครับเราอาจจะมีการเดินเกมที่แก้ได้นะครับเพราะว่าการเล่นเกม อาร์ วี มันก็อยู่ที่การแก้เกมจากการเดินเหมือนกันนะฮะอืม เอาละครับตอนนี้สถานการณ์เลวร้ายมากนะครับก็คือตัวของโมมาเนี่ยโดนข้ามข้างบ่อยจากซาต้านะครับเพราะว่าเราบางที่สุดละ ดังนั้นเราจะใช้วิธีนี้ครับ เราจะไม่ยอมตายหลังจากนี้เป็นต้นไปนะ <laughs> ไม่รู้ได้เปล่านะครับเอาละครับเดี๋ยวลองดูนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนิดนึงเหมือนกันนะครับฝั่งข้ามมีทั้งมหาเทพเฟอร์เรนนะครับแล้วก็มีซาต้านะครับ ดีนะครับที่ป่ามยังไม่ไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็โอมาที่เดินเกมดีมากๆเลยนะครับเล่นยากอยู่พอสมควรเลย เอาละครับก็เดี๋ยวเราจะลงไปเคลียร์เลนล่างบ้างนะครับอุ้ยเจอกับมหาเทพเฟอร์เรนนะครับอย่างนี้ต้องวัดใจกันหน่อยนะครับว่าไหวไหมนะครับแต่น่าจะไหวอยู่แหละโอ้ยโอ้โหเฟอร์เรนมันหนีได้ครับ นี่คือระดับความเชี่ยวชาญขั้นสูงหรือเปล่าวะหรือว่าเราทำไมเราฆ่าไม่ตายวะเนี่ย แป๊บแป๊บแม่งหนีอย่างเร็วเลยนะครับ ไอโอมาขอหน่อยเถอะบังอาจฆ่าเพื่อนแล้วนี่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  ใช้ตัวท่าสองนะครับเก็บพลังงานเยอะๆนะครับแล้วก็ใช้ท่าสองในการหลบก็ได้ อารมณ์เล่น Hayate นะครับมันจะมีความคล้ายลาสอย่างหนึ่งก็คือไอตัวต้องเก็บไอตัวแถบพลังงานเนี่ยแหละ คือจบก็คือจบอะครับประมาณนั้นเวลาใช้ท่าปุ๊บก็คือเราอาจจะต้องใช้ทีเดียวถึงสามท่าพร้อมกันเนี่ยพลังงานมันก็จะหายไปเยอะพอสมควรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเราจะยังทำอะไรไม่ได้ครับยกเว้นเราโจมตีมันครบหกครั้งนะครับพลังงานถึงจะฟื้นขึ้นมาให้โอเคครับตอนนี้เรามีก่อเกิดแล้วนะครับถือว่าของครบละ โอเคเราอยากกดใจจะขาดแล้วนะครับรีบๆเข้าไปสักทีเหอะอยากกดบ้างนะครับเดี๋ยวออกเคียวเลยทิ้งไว้นะเผื่อตายนะครับจะได้ชุบเกิดขึ้นมาได้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะยังเอ่อไม่ถนัดในการเปลี่ยนของระหว่างที่เป็นก่อเกิดกับตัวของเคียวนะครับค่อยๆฝึกไปนะครับโมมาร์กเองก็บอกเลยนะครับว่าไม่ถนัดเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องฝึกจนกว่าจะได้ครับประมาณนั้น โอเคครับขอป้อมนี้นะครับตอนนี้จังหวะดีอุ้ยเฟอร์เรนมาดีนะไม่ก่อเกิดรีบกดเลยครับตอนนี้แหละขายขายเออนี่เรียบร้อยถอย นะครับโอเคครับแล้วเราได้เกาะเพิ่มอย่างนี้มีโอกาสได้ป้อมนะครับแล้วก็ได้ kill ด้วยนะครับอุ้ยตายแล้วท่าเดิมหนีโอเคครับกด flicker รอไว้เลยครับหนีเรียบร้อยครับเก็บได้อีกศพหนึ่ง ไปต่อนะครับจังหวะนี้นะครับเราออกเป็น fairy เห็นไหมครับ fairy ก็ช่วยเราในการโจมตีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะคุ้มมากๆเวลาเราเข้าวง fight นะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวเราต้องต้องเปลี่ยนเป็นเกาะเกิดอีกรอบนึงนะครับเพราะเรายังใช้ได้อีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้ในในจุดที่เป็นป้อมกลางครับถ้าเป็นหลายๆคนคงอยากจะเก็บสามทางนะโมมาขอไม่นะครับ คือเอาชัวร์ดีกว่านะครับ เราไม่ใช่ pro player นะครับต้องไปเก็บสามทางนี่ถ้าเกิดเป็นลง rank นี่หัวร้อนเลยนะครับ โอเคครับรีบถอยเลยดีกว่า ได้คืบอย่าเอาศอกครับจริงๆมีโอกาสจบได้นะครับถ้านาคอสมันบุกเข้าไปแล้วเราก็ไปไปล่อ ulti ของของซาต้าซะหน่อยตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่ โอเคครับเปลี่ยนของครับเป็นก่อเกิดครับ ทำแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็จะช่วยเราให้เรารอดพ้นจากความตายได้นะครับ เซตของตัว Hayate เนี่ยค่อนข้างจะ fix มากๆเลยนะครับเป็นแบบอื่นได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เซตที่ดีมากแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับในการโจมตีนะครับหรือ cri นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอามังกรหน่อย ถ้าเกิดเราได้ตัวของตัวผลึกมังกรนะครับ เราก็จะตายยากนิดนึงนะครับทีนี้เวลาเราเข้าไปสู้เนี่ยเราจะอยู่ได้นานนะครับเรามีโอกาสที่จะดันต่อได้นะครับ ขอแค่เรามีโอกาสขอเหอะนะคอสโอเคได้ครับจังหวะนี้แหละอืมมาสิเฟอร์เรนมาสิมาสิตายอุ๊บโอเคครับเรามีเกาะเกิดอยู่ไม่กลัวนะครับ เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้อืมเอ้ยเอ้าทำไมเกาะเกิดไม่ทำงานงงเลยครับ เอ้าเวรกรรม ทำไมไม่ทำงานอ่ะเนี่ย หืมงง เออช่างมันครับไม่เป็นไรครับไหนๆก็ตายตายไปแล้ว บอกหยกๆว่าจะไม่ตาย <laughs> ฝั่งนู้นออกก่อเกิดสามตัวนะครับและยังไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ โอมากูก็เหลาป้อมกลางด้วยเอาละครับจังหวะนี้คือจะเรียกว่าเราเสียเปรียบเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราตายไปสามตัวฝั่งข้ามตายไปแค่ตัวเดียว ถ้าเกิดว่าจะสู้สลับเกมที่ค่อนข้างเสียเปรียบแบบนี้นะครับก็มีน่าจะมีอยู่สองวิธีเนาะจากที่โมมาเคยลองดูหนึ่งก็คือเข้าป้อมในครับ ยอมยอมเข้าป้อมในเพื่อรอสวนนะครับในจังหวะเขาจะขึ้นบ้านนะครับเขาอาจจะขึ้นพลาดก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับวิธีที่สองครับคือเราต้องซุ่มนะครับวิธีซุ่มนะก็ให้ดูจาก wave ที่มันดันเข้ามานะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะทำการดัน wave ใด wave หนึ่งก่อนนะครับเพราะมันคงไม่ดันพร้อมกันสาม wave ถ้าดันพร้อมกันสาม wave เนี่ยเราแบ่งคนไปสองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งสี่ฝั่งหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ลุมอีกฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยเข้าป้อมในนะครับอย่างเกมนี้เนี่ยโมมาร์กเจอทั้งมหาเทพเจอทั้งโลมที่แข็งแกร่งมากเดี๋ยวเราจะหลบเข้าป้อมในดีกว่านะครับแต่ว่าไม่ในมากเนาะดูจากท่าทางแล้วคือเราต้องเติมเพื่อนหน่อยนะครับโอเคมีโอกาสเก็บได้ก็ก็เก็บได้นะครับถ้าไม่ได้ก็ถอยอย่างเดียวนะครับ อย่างเงี้ยครับเขาเติมเร็วอย่างเงี้ยครับไม่ต้องเลย กลับเข้าป้อมกลางดีกว่าครับเนี่ยไปตายกันหมดแล้วเรียบร้อยเวรกรรมชีวิต คือเวลาเราเจอคนเล่นที่มีฝีมือครับถ้าเกิดว่าเขานัวอยู่เนี่ยครับจังหวะในการเล็งตัวสำคัญนะครับมันจะมากกว่าอย่างเช่นเราไปลุยกับคิวกอดอย่างเงี้ยครับแล้วเราเป็นเทวนาสมมตินะครับเราไปลุยกับคิวกอดคิวกอดมันจะไม่สนใจตัวแท้งถึงบ้าบอนะครับมันจะพุ่งเข้ามาเพื่อฟัน carry อย่างเดียวนะครับเพราะมันจะกดล้างสถานะแล้วเอา carry ก่อนมันรู้เลยครับว่าถ้าเกิด carry ตายก่อนปุ๊บคือแท้งจะไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้วนะครับ เพราะงั้นเวลาเจอคนเก่งๆมากๆเนี่ยโมมาก็จะดูวิธีเล่นของเขานะครับแต่ว่าบางตัวเนี่ยต้องใช้ skill play สูงนะครับก็ไม่แค่ดูอย่างเดียวไม่พอครับคือเราต้องไปฝึกเองด้วยนะครับ จังหวะนี้คืออยากให้ถอยมากกว่าโอ้โหแม่งเข้าไปบวกเลยอะไรช่างทำให้ใจกล้าขนาดนั้นไปบวก roam กับตัวของเฟอร์เรนติโนฝั่งนู้นรับรองสักพักกูว่าได้ศพ ได้ไหมนั่นนั่นไงเฮ้ยเอ้าได้เว้ยค่อยชั่วหน่อยโอเคครับ ไปครับไปต่อครับเราต้องเอาไอ้ตัวนี้นี่นี่เฟอร์เรนกูเอาคืนบ้างละนี่เห็นไหมครับว่าถ้าเราเอาตัวพลังแฝง fairy มาครับ damage ที่ขาดไปนะครับเวลาเราเขาชิ่งหนีนะครับ damage ของตัว fairy นะครับจะไล่ตามนะครับนั่นคือข้อดีมากๆในการเติม damage ที่หายไปนะครับโอเคเอาอีกตัวหนึ่งครับนี่นี่ Hayate เรากับคุณนี่ว่ามาอ่า ทำให้ Hayate มันห่างครับมันก็จะไม่สามารถเติมให้กับอาเลนได้อาเลนก็ตายได้เหมือนกันเอาละครับจังหวะนี้ต้องรีบจบนะครับเดี๋ยวดันกลางเลยครับโอกาสดีแล้วนะครับอย่าให้โมมาร์กตายไปมากกว่านี้เลยครับขอร้องละ <laughs> ในขณะเดียวกันนะครับคือตัวของเราเนี่ยครับทั้งเขาเรียกนะทั้งช่วยทั้งฆ่าจนได้เยอะขนาดนี้แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวโอเคอืมโอ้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 นี่เนี่ยตายซะเถอะสวน อ้าวอะไรวะเนี่ยตายได้ยังไงวะเนี่ย อีโอมาขนาดตายแล้วมันยังทุบกูไปด้วยเหรอสาบส่งนี่วะอีเวน <laughs> สำหรับใครที่เล่น Hayate เก่งๆนะครับอย่าลืมมาแชร์ให้กับโมมาร์กด้วยนะครับโมมาร์กจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มาจากความคิดเห็นของใครหลายๆคนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเวลาเล่นก็หัดทำให้เต็มที่ทุกครั้งไปนะครับอันนี้ไม่ใช่ลง rank นะครับเพราะถ้าลง rank อะโมมาร์กคงไปไก่ให้เขาแน่ๆเลยนะครับขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับ